สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ ช่วงของ แปด โมงเช้าวันอาทิตย์ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็จะมีการแข่ง All Star ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่จะแข่งกันแบบ สาม วัน วันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นเช้าวันที่ สอง ที่จะมีการแข่งขันกัน ไฮไลท์ก็คือการยิง สาม แต้ม แล้วก็การแข่งสแลมดังค์สามแต้มในแชมป์เก่าคือเดมเมเลเลตยังถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งซึ่งผมก็งงว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เต็งสองคือเทลิสฮาริเบิร์ตนะครับ แล้วก็มีอย่างเทรยัง มาลิกบีสลีย์ คาร์ลโทนี่ทาวซึ่งเป็นแชมป์เก่านะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มีอย่างเช่นเจเลนบรอนสัน ลารีมัคคาเนนโดนแวนมิเชลเนี่ยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเต็งบ๊วยเลยนะครับฮาริเบิร์ตน่าสนใจตรงที่ว่ามันแข่งในบ้านตัวเอง แต่สนามแข่งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสนามเกนบริดจ์ฟิลด์เฮาส์ที่เอาไว้แข่งสำหรับเพเซอร์โดยปกติ มันยกคอร์ตมาประกอบกันใหม่ที่ลูคัสออยล์สเตเดียมนะครับ เพราะฉะนั้นความได้เปรียบของความเป็นเจ้าบ้านในส่วนนี้ฮาริเบิร์ตอาจจะไม่ใช่ ส่วนเดมเองอย่างที่ผมบอกว่างงว่าเพราะอะไร เพราะว่าฤดูกาลเนี่ยเดมยิง สาม แต้มตกไปเยอะมาก เหลือแค่ สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยเฉพาะไอ้สิบเกมหลังสุดเนี่ยลงแค่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ผมก็เลยคิดว่ายากเหมือนกันที่เขาจะป้องกันตำแหน่ง กฎกติกานะครับ สาม แต้มเนี่ยมันจะมีแถบของบาสเกตบอลเรียกว่า rack ทั้งหมด ห้า rack rack ที่เป็น money ball เนี่ยลูกสีพิเศษมันจะมี สอง คะแนน ส่วนไอ้ rack ลูกบาสปกติมันจะมี หนึ่ง คะแนน แล้วก็จะมีลูกพิเศษเขาเรียกว่าเป็น starting range อยู่บริเวณเขาเรียกเป็น elbow หรือว่าบริเวณหัวกะโหลกด้านข้างเนี่ยแหละ ที่จะมีระยะตรงนี้มีอยู่ สอง ลูก สาม คะแนน รวมแล้วเนี่ยมันจะมีการชูตทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ลูกนะครับ สี่สิบ แต้มด้วยกัน ในเวลา เจ็ดสิบ วินาที ถ้าจะต้องฟันธงแล้วเนี่ยผมอยากให้มองไอ้เรื่องตรงบริเวณมุมของคอร์ตเลย มุมของคอร์ตนี่มันมี สอง rack ก็คือ สิบ ลูก สิบ จาก ยี่สิบเจ็ด ลูกนี่ถือว่าสำคัญมาก ใครที่แม่นมีโอกาสได้เป็นแชมป์ มาริกบีสลีย์เนี่ยผมไปค้นมา แกยิงจากบริเวณมุมแม่นที่สุดในกลุ่มนี้เลยนะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงไป เจ็ดสิบเอ็ดจากหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ลูก คือแม่นไม่พอแล้วยิงเยอะด้วย ก็เลยคิดว่าเขาน่าสนใจนะ เขาอาจจะเป็นตัวที่ดู no name ที่สุดในกลุ่มนี้ด้วยซ้ำไป แล้วก็คนอื่นๆ ถ้าจะต้องมองแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าเจเลนบรันสัน ซึ่ง สาม แต้มเขาบริเวณด้านมุมเนี่ยมันประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่เขายิงน้อยไปหน่อย ลงไป ยี่สิบ จาก สี่สิบเอ็ด ลูกนะครับ แล้วถ้าอยากมีตัวเลขสักคนหนึ่ง ผมก็มองไปที่เทรยังนะครับ ที่เป็นในความคิดผมนะ ผมมองว่าเป็นเต็งสาม ส่วนในการแข่งของสแลมดังสแลมดังเนี่ยเต็งหนึ่งแมตช์แมตช์ครั้งนะครับ ราคาก็ถือว่าแพง แต่เขาเองเนี่ยดูเหนือคู่แข่งอีก สอง ตัวแน่ๆล่ะ คือเจคอบท็อปปินกับทางไฮเม่ฮาเกส ซึ่งเป็นตัว rookie และยังดู no name อย่างพอสมควร dunk ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับในระดับ NBA ฮาเกสอาจจะได้เล่นบาสเป็นจริงเป็นจังหน่อย ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยน่าสนใจเจเลนบราวน์ซึ่งเป็นเต็งสอง แล้ว dunk ในอาชีพมาเยอะมากถึง สามร้อยสี่สิบสอง ลูกนะครับ เพียงแต่ผมก็มองว่าบราวน์เนี่ยหุ่นแกก็อาจจะใช้ได้ แต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเสี่ยงในการ dunk ให้ตัวเองบาดจงบาดเจ็บอะไร แมคคลังเนี่ยเป็นตัว G League นะครับ แล้วรูปร่างเขาเนี่ยมันไม่ได้สูงใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลากระโดดขึ้นไปมันมีโอกาสที่จะพลิกแพลงแล้วก็มีท่าพิเศษเติมเข้ามา แกก็พยายามทำการบ้านในส่วนนี้มาเยอะ แล้วมันเป็นเวทีที่จะมีชื่อเสียงที่สุดด้วย ก็เลยให้แมคคลังนี่แหละมีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ได้นะครับ ส่วนในรายการอื่นก็จะเป็นรายการอย่างพวก Skill Challenge ซึ่งมีทีม Top Pick ทีม All Star ทีม Pacer นะครับ ผมมองว่าทีม All Star ซึ่งมีอย่าง Scottie Barnes มีอย่าง Tyrese Maxey มีอย่าง Trae Young มันมีส่วนผสมที่มันดูลงตัว มีทั้งตัวถือบอล มีความคล่อง แล้วก็ยิงได้แม่น น่าจะมีโอกาสเป็นแชมป์ในรายการนี้ แล้วปิดท้ายก็คือ สาม แต้มพิเศษผู้ผู้ชายสู้ผู้หญิงนะครับซาบิน่ายอนเนสคูครับ ตัวดังจาก ดับเบิลยู เอ็น บี เอ สู้กับเชฟเคอรี่สเตฟานเคอรี่นะครับ แล้วระยะที่จะต้องสู้เนี่ยมันมาเป็นระยะของ NBA ซะด้วยยอนเนสคูเธอบอกเธอไม่ยอมชู้ตในระยะบาสผู้หญิงนะ แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเคอรี่เองเป็นเต็งจ๋าเลย ถามว่ามีโอกาสพลิกไหมมันก็มีแน่นอนล่ะ เพราะว่ามันแข่งแบบทีเดียวจบ แต่ผมก็มองว่าทางสเตฟานเคอรี่เนี่ยเขาเองก็ไม่ประมาท และเห็นคลิปในการซ้อมของเขาเนี่ยล่าสุดนี่ลงเป็นร้อยลูกติดต่อกันเหมือนกันนะครับ ก็เลยฟันธงก็คิดว่าสเตฟานเคอรี่จะป้องกันตำแหน่ง แล้วก็ปราบซาบิน่ายอนิกซูได้สำเร็จ นั่นก็คือ เรื่องของ NBA All-Star ที่เอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันๆกันครับ